ขอซ้ำน้ำเงินต่อนะคะทุกคนค่ะน้ำเงินไหลปุยไหลปุยกันทุก คน
Four player wins the number. Let's see how we can do bets
ไม่ นี่จะรอดหรือจะล่วงคาดว่าน้ำเงินต้องมาแน่นอนนั่นไงจวด9โอ้โห 5
Four players, 5 times back in the bag.
5 มา5มาลูกโอ้โหได้4มา
Job.
1,000 ป๊อก
Player wins 8 3
8กินเต็มกันทุกคนค่ะ 8หลังเลิศ
Congratulations, Betting times are yours now.
2,000 ทุน500ปั้นมา 2,000 แล้วนะทุกคนค่ะ กราบสวัสดีไม่รักแฟนเพจของช่องสวยใส่จอกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่ Evolution Gaming นะคะทุกคนค่ะสังเกตดูนะคะคนเข้าเล่นตั้ง 2,000 ท่านเลยนะคะ สปีดบาคาร่า A นะคะของค่าย Evolution นะคะทุกคนค่ะทุนหลักร้อยนะคะทุกคนช่วงนี้ซอฟจางนะทุนหลักร้อยจะปั้นหลักพัน ได้ไหมนะคะดูไปพร้อมกับสวยเลยนะสังเกตดูเค้าไพ่นะคะโอ้โหเค้าไพ่ถือมาในรูปแบบ2ตัด2ค่อนข้างจะสวยเลยนะคะทุกคนค่ะ
Betting times are good luck. Player, 3 for the bye. Player wins 8
เค้าไพ่แบบนี้นะคะค่อนข้างจะเล่นง่ายเดินเงินง่ายมาก
Congratulations, well done. Betting times are yours now.
เลยนะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวยสายจั่วไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดรับชม
Show good luck.
คลิปดีๆกับทางช่องเนาะ
At the moment, we have 4 players remaining
ประเดิมไม้แรกกันทุกคนค่ะไม้แรกไม่ทันค่ะขอผ่านก่อนแล้วกันนะคาดว่าน้ำเงินไหลยาว
and
แน่นอนอัตราการจ่ายก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
That's a players. Good luck.
ขั้นต่ำเขาอยู่ที่100
Five
บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนเรามีแดงตัดจบที่แดงนะคะทุกคนค่ะเขามีฟังก์ชันหลากหลายการเล่นค่อนข้างเยอะกว่าสายฟ้านะคะทุกคนค่ะสายฟ้าจะแบบมีให้เดิมพันน้อยนะคะจะเพิ่มเข้ามา เป็นโบนัสผู้เล่นคู่กับ
Number bets. Good luck.
โบนัสของผู้เล่นนะคะกับเจ้ามือนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ผู้
9 for the player, 5 for the bye. Player wins with that
คู่ใดๆนะคะเพิ่มเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ
Congratulations, well done. Times are yours now, so I wish you all the best of luck.
โอ้โห ชั่วทุกไม้เลยนะทุกคนหลังๆโอ้โหบ้าบอหัวสิปวดเลยนะคะ ไปกันต่อรุ้นกันต่อไม้นี้ขอจัดแดงเลยละกันนะคะทุกคนค่ะสังเกตดูเขาโดนัทนะคะแล้วก็จุดทึบนะคะจุดทึบเขาเริ่มมาในรูปแบบ 2ตัด
3 for player, 3 for the bye.
2 ค่อนข้างสวยเลยนะคะไม้นี้ก็คาดว่าแดงโอ้โหแดงมา
Extra for player, extra.
จริงนะทุกคนค่ะ
Poker bets 8 3 3 6.
390 ปัก 8 ไปค่ะทุก
Congratulations, well done.
คนค่ะเรือโร
New betting times are yours now, so I wish you all the luck.
เอ้ยกินเต็มนะเสมอนะคะทุกคนค่ะเข้าใจที่8เท่ากันเลยทีเดียวนะคะค่อนข้างจะจ่ายเยอะอยู่นะคะเพื่อนค่ะคู่ ใดๆนะคะ5เท่าเองเท่านั้นเองนะทุกคนไม้นี้ขอซ้ำแดงก็แล้วกันนะคะ300นะคะทุกคนค่ะสังเกตดู
Final seconds. 9 more bets.
เขาทึบนะคะน้ำเงิน
Long player, 6 for the bye, extra for player.
ไหลค่ะพี่ๆจ๋านั่นไงโอ้โห
Poker wins 631.
6แต้มอย่างได้เกิดกันทุกคน
Congratulations, well done. Betting times are yours now, so I wish you all the luck.
585 ไหลปุยไหลปุยกันทุกคนค่ะเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นตามนะคะสปีดบาคาร่าเอของค่าย evolution Gaming ที่สวยเล่นอยู่นี้นะคะทุกคนค่ะใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะรีบตามมาได้เลยนะคะ
Welcome on board, players. For the next series. Dragon players, welcome back.
มีกลุ่มนำเล่นให้เพื่อนๆเข้าฟรีด้วยนะคะสังเกตดูนะคะแดงเริ่มไหลมา2ไม้ติดแล้วนะไม้นี้ก็จัดไปนะคะสีแดงโอ้
And that's players, I wish you all the Player, 9 4
ย9หลังมา
6 9.
780ไปทุก คนค่ะ 9 แต้ม
Congratulations, well done. Betting times are yours now. Wish you all the luck.
กินเต็มค่ะเพื่อนๆค่ะคาดว่าไม้นี้นะคะแดงไหลต่อแน่นอนนะคะเขาเพิ่มเป็น500 บาทนะคะหรือไม้ไหนที่เพื่อนๆมั่นใจนะคะสามารถ all in ได้เลยนะคะสูตรทำ กำไรไวนะคะทุกคนค่ะ
Number bets, I wish you all the luck.
หรือจะเลือกแทงไม้ที่มั่นใจได้นะคะ ไม้ไหนไม่มั่นใจก็ผ่านก่อน ป๊อก 8ไปดีไหม
Player,
โอ้โห 3มา
back in the back, I have one draw.
ทำไมก่อนเอาจริงคือ3ไม่น่ามาเลยโอ้โห 5 มายังได้อยู่นะคะ
Baka wins 6-7
ทุกคนค่ะ6 แต้ม 975 ไปค่ะทุกคนค่ะเสียดายนะคะ
Congratulations, ladies and gents, well done. Betting times are yours, and wish you good luck.
ไม่ได้อออินนะคะถ้าออิน2ไม้นะ หมื่นแน่นอนค่ะเพื่อน เกือบหมื่นอะมีแบบกำไรขั้นต่ำนะคะ
Final
5,000 แน่นอนวันนี้ก็ยังคงซ้ำแดง อยู่นะคะ 500 จัดคู่ไปค่ะทุกคนค่ะไพ่คู่ไปเนาะ
Betting times are good luck.
โอ้โหอย่าบอกนะว่า บอดโอ้โห 9 แต้มมาสวย
Sorry for player back in the back, Baka wins with that 9.
975 ค่ะทุกคนค่ะ
Congratulations, ladies and gents, well done.
9 หลัง 9 หลัง
Betting times are yours, and wish you good luck.
เลิศค่ะทุกคนค่ะ สังเกตดูนะคะ แดงไหล5ไม้ติดแล้วนะคะเพื่อนค่ะไม้นี้ก็ยังคงไหลแดงอยู่นะคะพี่จ๋าอย่าบอกนะถ้าไม้นี้ตัดออกน้ำเงินนี้ก็แย่นะเพื่อน ค่อนข้างจะเล่นง่าย นะคะแต่เสียดายนะคะ
Left two players, wish you good luck.
แอบเสียดายเหมือนกันนะคะถ้ามีหลายห้องนี่คือจะดีมากเลยนะคะ แต่เขามีแค่ห้อง
6 for player back in the back, extra back in the market.
เดียวให้เดิม พันนะคะทุกคน อ๋อรอบนี้ตัดน้ำเงินจริงค่ะทุกคนค่ะ
Player wins 6-7-1. Congratulations, well done.
แป๊บ เดียว
Betting times are yours next I wish you good luck.
ชวดไปนะทุกคนค่ะไม่เป็นไรนะทุกคนค่ะ ก็ยังกำไรอยู่นะคะ ทุนแค่500เองนะคะเพื่อนวันนี้ก็ซ้ำแดงต่อนะ คะ ไหลแดงต่อไหลปุยไหลปุยค่ะเจ็บไม่เคยจำนะคะเพื่อนค่ะ
Final score.
ขอ ซ้ำอีกทีแล้วกัน
Betting times are wish you good luck.
นะ เขามีหลากหลายเกมให้เพื่อนเลือกเล่นโคตรจะเยอะเลยนะ
Player 6 change in the back, extra back in the market.
คราวนี้โอ้สี่ไม่น่ามาเลยแม่โอ้โห
Player wins 6-4.
<laughs> ตัดจบที่น้ำเงินนะคะ น้ำเงิน ไหล 2 ไม้แล้ว
Congratulations, well done.
นะคะเพื่อน
Compliments of players there. Betting times are yours.
ไม่เป็นไร
I wish you good luck.
นะคะไปกันต่อลุ้นกันต่อได้อยู่นะคะพี่ๆจ๋าวันนี้เราขอจัดไปที่น้ำเงินเลยละกันนะคะ300เพราะคาดเว่นะคะ ดูจากเขาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะน้ำเงินน่า ไหลต่อถึง
Nine on
3 ไม้จริงค่ะทุกคน7แต้มไป
sure good luck. 9
สวยเก้าหลังมาเลิศแม่กิน เต็มนะคะ 600 เกือบไปแล้วนะถ้า
players 7 to the back. Player wins with that draw 9.
2 ไม่มานะทุกคนค่ะ
Congratulations, well done. Betting times are yours.
ถ้า 3 มานี่จบเลยนะ3กับ5ยังดีอยู่นะเพื่อนค่ะที่มาแบบนี้นะคะไม่ขอซ้ำน้ำเงินต่อ
Wish you good luck.
นะคะคาดว่าน้ำเงินต้องไหลต่อแน่นอนเพราะดูจากเขาแล้ว
Final score.
นะทุกคน
Betting times are good luck.
ใครที่เดินเงินไม่เป็นนะคะ อ่านเค้าไพ่ไม่เป็น มีสอนค่ะ ทุกคนค่ะโอ้โห
Player 5 back in the back.
9 แต้มกินเต็ม 800โอ้โห
Player wins with that draw 9.
ส่วนใหญ่จะได้
Congratulations, compliments
9 นะคะ
there.
ทุกคนค่ะ ถ้า เล่นโบนัส
Betting times are good luck.
คู่นะคะ ทุกคนกำไรแน่นอนกำไรอ่วมเลยนะทุกคนวันนี้ก็ขอซ้ำน้ำเงินต่อนะคะทุกคนค่ะน้ำเงินไหลปุยไหลปุยค่ะทุก คน
Four player wins in the room. Let's see how we can make more bets for
ไม่ นี่จะรอดหรือจะล่วงคาดว่าน้ำเงินต้องมาแน่นอนนั่นไงจวด9โอ้โห 5
Four players, 5 times back in the bag full draw.
5 มา5มาลูกโอ้โหได้4มา 1,000 ป๊อก
Player wins by 3 times.
8 กินเต็มกันทุกคนค่ะ 8หลังเลิศ
Congratulations, well done. Betting times are yours. I wish you good luck.
2,000 ทุน500ปั้นมา 2,000 แล้วนะทุกคนค่ะกำไร หลักพันเลยนะ 1,500 เลยนะทุกคนสังเกตดูเค้าไพ่นะคะค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้ก็ซ้ำน้ำเงินต่อละ กันนะคะ
So betting times are yours.
ทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะทุกคน
I wish you good luck.
นั่นไงจั่ว7มา โอ้โห
Player back in the bag, extra back in the market.
เลิศ กินเต็มไปดีค่ะแม่โอ้โห
Player wins 7-9
เจ้าบอดนะคะทุกคน 1,000
Congratulations, well done.
อ่วมเลยนะเสียดายนะไม่ได้ all in นะทุกคนค่ะ ถ้า all in ยับเลยนะกำไรยับเลยกันเพื่อนค่ะ เกือบหมื่นแน่นอนค่ะพี่ๆจ้ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสปีดบาคาร่าเอนะคะของค่าย evolution Gaming นะคะทุกคนค่ะ ค่อนข้างจะเล่นง่ายพอสมควรเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เล่นยากก็เล่นยากจริงๆนะทุกคนค่ะไม่บวกเลยนะ ช่วงไหนที่เล่นง่ายก็ง่ายจริง ๆ เลยนะทุกคนค่ะใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวยสวยจั่วไว้ด้วยนะจ๊ะอยากเข้ากลุ่มฟรีสุดนะ สูตรฟรีนะคะทุกคนค่ะเข้ากลุ่มนำเล่นฟรีสูตรฟรีอ่ะ รวมถึงกิจ